ม วันนี้แม่แอนมี ก้อยเนื้อ ส้มเนื้อ วันนี้มีห่อส้มเนื้อมากินอีก ห่อส้มเนื้อมากินอีกแม่แอนทำเองเลย ทำเองเลยห่อใหญ่ๆทำเอง ไม่ซื้อกินทำเองค่ะ ห่อใหญ่ๆเลยกำลังเป็นพอดี ห่อใหญ่พริกขี้หนู ห่อใหญ่ๆอันนี้ก้อยค่ะอันนี้ก้อย ทำเองเหมือนกันเพิ่งจะทำเสร็จ กินข้าวเช้าค่ะกินข้าวเช้า ทำเองเลยผักเยอะแยะเลย ใบมิ้นผักสะระแหน่ ยอดกระถิน ยอดกระถินใบบัวบก มีหลายผักด้วยกันค่ะไม่รู้ผักอะไรต่อผักอะไร ผักสะระแหน่ อันนี้ผัก จำไม่ได้ไม่รู้ผักอะไร ก้อยขมมากค่ะทำเองเลย อันนี้มะเขือขืนค่ะมะเขือขืน กินกับลาบ กินกับก้อย ผักแพรว จำชื่อไม่ค่อยได้ผักแพรว หน่อไม้ก็มี ต้นผักกระถินงามงาม ทำเองหมดของเด็กนี่ แม่ไม่ซื้อหรอกค่ะทำกินเองหมด ตอนนั้นแหนงมา ผักใบนี้ กินข้าวเช้า หอมข้าวคั่ว ข้าวคั่วแม่ข้าวคั่วเอง พริกสวน ห่อใหญ่ๆ ขมดี หยดมาแล้ว ผักหนามก็มีผสมผสานกัน เขียวๆมันไม่ใช่ไม่เผ็ดนะคะท่านผู้ชมเผ็ดมากเลย กำลังเป็นพอดี ก่อนไม่เผ็ด อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้า <coughs> FC ของแม่แอน ทุกท่านที่ดูแม่แอนอยู่ แม่แอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แอนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ เจอกันแค่นี้ก่อน คลิปต่อๆไปเจอกันอีกค่ะ อร่อยมากเลย ฝากกดติดตามให้แม่แอนด้วยนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ